สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวสว่าน สองตัวนะครับ ก็คือมันมี2ยี่ห้อ ยี่ห้อแรกก็จะเป็นของเดลตันอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ OSUKA ครับ โดย2ตัวนี้ราคาจะแตกต่างกันอยู่นะนี่จะให้ดูเทียบกันเลยครับ พอดีตอนนี้ผมมี2ตัวก็เลยจะเอามาเทียบกัน โดยราคามันก็จะต่างกันอยู่นะ นี่ ตัวเดลตันนี่ผมได้มา ไม่แพงครับประมาณ600 บาทตัวนี้600 บาท ส่วน OSUKA ราคาจะแพงกว่ากันหน่อยครับ น่าจะเป็นพันต้นๆนะครับ ราคามันมีขึ้นมีลงตัวนี้ จะให้เทียบกันเลยครับทั้ง2ตัวนี้ โดยถ้ามันใช้งานมันก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ ทั้งคู่นะครับ โดยเราจะมาเทียบกัน โดยทั้งคู่นี้ก็จะมี อุปกรณ์ที่มันแถมให้ก็แถมแบต ให้ด้วยกัน2ก้อนเหมือนกันเลยครับ แบต2ก้อนครับ นี่ แบตด้วยกัน2ก้อน เดี๋ยวมาดูราคาก่อนนะ เช่นตัวนี้มันประมาณ 1,400มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวนี้มันประมาณ600ก็ มันถูกกว่ากันเยอะ แต่เรามาดูกันที่มันถูกกว่ากันเพราะอะไรครับ มาดูตัวงานกันก่อน ตัวงานตัวนี้เป็นเดลตัน75 โวลต์ จริงๆมันไม่ใช่75 โวลต์นะครับ ตัวนี้ถ้าไปถามคนขายเขาก็จะบอกว่า 75V นี่คือชื่อรุ่นมันเนี่ย ชื่อรุ่นมันครับ 75V เนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ย จริงๆมันโกหกเลยแหละครับเนี่ย 75V แต่ว่ามันเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ไฟ DC นะครับ ก็คือมันเขียนว่าเป็น 75 โวลต์เลยครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ อย่าไปเชื่อมันตัวนี้ไม่ใช่ 75 โวลต์ 75 โวลต์ 6 แอมป์นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ตามจริงตัวเนี้ยผมแกะมันดูแล้วครับ แกะมาดูแล้ว แบตเตอรี่ภายในเห็นอย่างเงี้ยครับ มี 3 ก้อนครับ แค่ 12 โวลต์แค่นั้นครับ ไม่ใช่ 75 โวลต์แต่อย่างใด และน้ำหนักเนี้ยเบามากครับ แบตเตอรี่นี่เบามาก ข้อดีทำให้ไอ้ตัวเนี้ย เวลาประกอบใช้งานจริงอะน้ำหนักเบาครับ จับง่ายกระชับมือ วัสดุเป็นพลาสติกหมดเลย เบาแต่ว่า ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แค่พอใช้งานได้ครับ ใช้งานไม่หนักนะครับ เจาะพลาสติก เจาะไม้ เจาะเหล็กนี่ไม่ไหวแน่นอน แล้วก็เอามาไขควง ไขนู่น ไขนี่ ไขสังกะสี ยึดนู่น ยึดนี่ ได้สบายครับตัวนี้ จะแถมแบตให้2ก้อน แล้วก็ ที่ชาร์จ1อัน ที่ชาร์จก็จะใหญ่ไปหน่อย นี่ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของ OSUKA ครับ ตัวนี้อย่างคนละ ผมบอกให้ว่าคุณภาพคนละอย่างกันเลยครับ ตัว OSUKA นี่งานดีกว่ากันเยอะเลย แค่วัสดุที่จับคุณดูดิวัสดุดีมากเลยครับ ตัวนี้ นี่ถ้าเทียบกันด้านหลังจะมีตัวที่เอาไว้ยึดแม่เหล็กด้วย เหมือนว่ามันเป็นแม่เหล็กอะเราสามารถเอา มายึดพวกสกรู อันนี้นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นแม่เหล็กครับ ก็คือเอามายึดอะไรได้อยู่ เอาสกรูมาแปะๆวางแถวนี้ได้ แล้วก็ด้านข้างมีที่เก็บดอกได้ด้วย ที่เก็บดอกได้อีกจุดหนึ่ง นี่เอามาแปะตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้ น้ำหนักก็ เดี๋ยวเทียบกัน เอาเทียบตัวเปล่ากันก่อน ขอที่ชั่งดีกว่า โอเค มาดูส่วนน้ำหนักนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะชั่งได้เปล่า เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะพอสมควร ตาชั่งผมอาจจะไม่ไหว ตัวนี้มันได้แค่2กิโลครับ ถ้าเกิน2กิโลก็จะชั่งไม่ได้ มาดูน้ำหนักตัวนี้กัน ไม่น่าเกิน2โลหรอกครับ reset กัน Set zero โอเค ดูตัวนี้ครับ เทียบกันน้ำหนักนะครับ โอ้โห กล่องมัน <laughs> กล่องมันบางครับ โอเค เอามาวางตรงนี้นะ มาดูน้ำหนักกัน น้ำหนักของตัวนี้อยู่ที่ 1,300 นะครับ เห็นไหม 1,000 ก็คืออยู่ที่ 1 กิโลกับ 3.6 ขีด เฉพาะตัวงานเฉยๆฮะ 1.3 ส่วนตัวนี้นะครับ เทียบกันเลย 1.2 ครับ ตัวเหลืองจะเบากว่ากันขีดหนึ่ง ที่มันเบากว่าก็คงจะเป็นเพราะ วัสดุมันนั่นแหละ เพราะวัสดุดูดิ อันนี้หัวมันเป็นเหล็กไง หัวมันเป็นพวกโลหะเนี่ย ส่วนหัวตรงนี้มันเป็นพลาสติก นี่ครับ ส่วนแบตเตอรี่ครับ จะให้ดูข้อแตกต่างของแบตเลย อันนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็น 12 โวลต์นะ ให้ดูน้ำหนักกันก่อน นี่ อยู่ที่ ทำไมมันขึ้นเป็น3กรัมอะครับ 3 ขีด เฮ้ย นี่มันหน่วยเป็น เดี๋ยวเปลี่ยนหน่วยก่อน หน่วยเป็นออน ชิบหายละ เดี๋ยวเปลี่ยนหน่วยก่อน โอเค เปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมก่อน <laughs> เดี๋ยวดูใหม่ ดูใหม่ ดูใหม่ เมื่อกี้หน่วยผิด อ๋อ อันนี้ครับ เอาใหม่นะ ตัวนี้หนักอยู่ที่ 8 ขีดนะครับ 880 กรัม ตัวนี้ 880 กรัมนะครับ เอาใหม่ หน่วยผิด หน่วยผิด ส่วนตัวนี้ 830 กรัม เบากว่า 830 กรัม ส่วนแบตเตอรี่ ดูแบตเตอรี่ตัวนี้ก่อน 229 กรัมครับ แบตเตอรี่2ขีด ส่วนแบตเตอรี่อันนี้ครับ นี่ 390 กรัมเลยเห็นไหม หนักกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยครับ เพราะว่าข้อแตกต่างของชุดนี้นะครับ ดูแบตมัน ถ้าดูภายนอกพวกคุณอาจจะมองว่ามันเหมือนกันเว้ย แต่ความจริงภายในมันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น 20 โวลต์นะ เห็นไหมตัวนี้ไม่มีโกงสเปคครับ 20 โวลต์ 2 แอมป์ก็คือข้างในนะมันจะมีแบตทั้งหมด 5 ก้อนเนี่ย ถ้าคุณส่องดีๆนะจะเห็นสีฟ้าๆสีน้ำเงินอยู่ข้างในเนี่ย สีม่วงๆอยู่ข้างในมันมี 1 2 3 4 5 ก้อนครับ ตรงเนี้ย พอมันเป็น 5 ก้อน มันก้อนละ 3.7 โวลต์ไง มันก็เลยอยู่ที่ประมาณ 20 โวลต์ครับ เขาจะเรียกกันเป็นรุ่น 20 โวลต์ ถ้ามีแบต 5 ก้อน ถ้ามีแบต 6 ก้อนเขาจะเรียก 24 โวลต์ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย มันใหญ่แต่ตัวครับ แต่ว่ามันใส่แค่ 3 ก้อน เนี่ย มันใส่ ถ้าผมจำไม่ผิดมันใส่แนวนี้ด้วยซ้ำ 1 2 3 เนี่ย มันใส่แค่ 3 ก้อนแค่นั้นครับ ตัวนี้ มันก็เลยเบากว่ากันเยอะ แล้วมันจะไม่ค่อยแรงครับ แต่เวลาพอมันประกอบตัวเนี้ยจะทำได้ดีกว่ากันเยอะเลยครับ นี่พอมันประกอบ เดี๋ยวเรามาเทียบน้ำหนักกันอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ตัวถูกยังไงล่ะครับน้ำหนักมันก็จะต้องเบากว่าอยู่แล้วนะ นี่ครับ ถ้าเราเอามาประกอบและใช้งาน ตัวนี้จะหนักอยู่ที่ เดี๋ยวรอให้มัน set zero ก่อน โอเค พอเรามาประกอบใช้งานนะครับ ตัวเหลืองก่อน จะหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลครับ 1,600 เฮ้ย 1,065 กรัม 1,065.5 กรัม .6 กรัมเนี่ย 1ส่วนตัวเนี้ยหนักกว่ากันแน่นอนครับ เพราะว่าของมันดีกว่าไง นี่ 1.27 ครับ 1,274 กรัมครับ น้ำหนักเยอะกว่ากัน ถึงเกือบ 2 ขีดเลย นี่ แล้วดูความฟังเสียงมัน คุณฟังเสียงความแรงของมัน นี่ นี่ อันนี้หมุนช้านะ เดี๋ยวอันนี้หมุนเร็วนะ พอหมุนเร็ว นี่ แรงมากนะครับ ตรงนี้มีลมออกมาแรงมากเลย นี่ มาดูตัวนี้กันบ้าง เนี่ย ความแรงก็แตกต่างกันแล้วครับ อันนี้โหมด1นะ โหมด1คือแรง ถ้าโหมด2คือช้า นี่ ไม่ใช่ดิ อันนี้คือโหมด1ดิ เพราะมันขึ้นเลข1 อันนี้เลข1นะ เลข1คือมันจะช้า torque จะสูง นี่ ถ้า2คือมันจะแรง แต่ torque จะต่ำ เนี่ย ต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เอาโหมด1ก่อน โหมด1เนี่ย นี่ปูดเลย โหมด2ยิ่งแรงกว่ากันอีก <laughs> จริงๆ นี่ครับ แต่2จริงๆมันจะช้ากว่านะครับ นี่ แต่ส่วนตัวนี้ถ้าเราจะปรับแบบช้าๆ นี่ทำได้ครับ กดนิดเดียวมันจะช้า กดแรงหน่อยก็จะแรงขึ้น นะ อยู่ที่เรากดจะเอาช้าจะแรง ได้หมดครับ นี่ได้หมด มาดูตัวนี้บ้างทำได้ไหม ตัวราคาถูก ได้เหมือนกันนะครับ หมุนช้า นี่หมุนช้า หมุนแรง หมุนทำได้เหมือนกันครับ แต่ปุ่มตัวนี้เหมือนจะแข็งแข็งกว่านิดหนึ่งนะ อ๋อหลุด ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ผมมองว่ามัน มีจุดที่จะต้องแก้ไขเล็กน้อยครับ เฉพาะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ ถ้าใครเห็นก็ ตรงนี้ครับ ตรงปุ่มกดมันเนี่ย ขอบตรงนี้มันคมครับ นี่ เวลาคุณเปลี่ยนไปมา ถ้ากดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ว่าบางทีคุณกดอย่างเงี้ย เนี่ย ตรงมุมเนี่ย ผมเอาครีมมาตัดออกแล้ว มันคมครับ มันแหลมเกินไป เวลากดแล้วมันมีโอกาสที่จะบาดนิ้วเราได้ เราต้องกดดีๆหน่อยนะ เนี่ย มุมเนี้ยมันคมไหมครับ ถ้าผู้ผลิตเห็นก็ลองแก้หน่อยแล้วกันเนี่ย ตรงมุมเนี่ยมันแหลมเกินไปครับ อันนี้ผมเอาพวก คัตเตอร์มาตัดให้มันไม่คมแล้ว เนี่ย ถ้าดูพวกงานพวกนี้เห็นไหม มันจะทำขอบมนๆครับเนี่ย มันทำให้ขอบมนๆทำให้เรากดยังไงก็ไม่เจ็บ ไม่เจ็บมือ ไม่อันตรายครับ นี่ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกมันคมหน่อย ก็ยังไงก็ลองเลือกซื้อกันดูครับ ของตัวเนี้ยผมว่ายังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ ราคามันแพงกว่าไง มันจะแถมที่ชาร์จแบตมาให้นะครับ แบตมันจะเป็นที่ชาร์จแบบนี้ครับ แล้วก็ข้อดีของแบตอีกอย่างหนึ่งก็คือ แบตผมชอบแบตรุ่นที่มันเป็นแบบนี้นะ ที่มันมีรูชาร์จตรงนี้ครับ รูชาร์จแบตนะก็คือถ้าเรามีที่ชาร์จ 20 โวลต์เราก็เอามาเสียบตรงนี้ได้เลย แต่อันนี้มันเป็นแท่นชาร์จไง แท่นชาร์จเราจะต้องมาเสียบกับแท่นชาร์จอย่างเดียว แต่ว่าตามจริงนะของไอ้ยี่ห้อแบรนด์ OSUKA เนี่ย มันจะมีที่ชาร์จอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ชาร์จอีกรุ่นหนึ่งที่เอามาเสียบได้อะ ที่มันจะถอดหัวออกมาแล้วมาเสียบตรงนี้ได้ครับ แต่ถ้าคุณจะใช้ของยี่ห้ออื่นมาเสียบชาร์จนะครับ คุณจะต้องดูว่ามันต้องเป็น 20 โวลต์เท่ากันนะ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ถ้าคุณไปใช้ 24 โวลต์มาชาร์จ แบตคุณจะพังได้เลยนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าหัวตัวนี้เขาเรียกเป็นหัว Universal หัวก็คือมันจะ common ครับหลายโวลต์นะครับ เราจะต้องเลือกโวลต์ที่เท่ากันมาชาร์จ แต่ถ้าคุณเอาโวลต์ที่มันต่ำกว่า เช่นเอา 16 โวลต์มาชาร์จตัวนี้ มันก็จะไม่เต็มนะครับ บอกไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้มันจะมีแถม พวกไอ้นี่มาอีก พวกดอกให้อีกชุดหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไปซื้อครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อดอกให้ซื้อดอกพวกอย่างนี้มาใช้ครับ ประโยชน์เยอะครับ ดอก JD ไปหาซื้อครับ ดอก JD ไม่แพงครับเนี่ย แล้วก็ดอกสว่านที่เป็นชุดๆอย่างนี้ก็ไม่แพงครับ ดอกสว่านพวกเนี้ย ชุดหนึ่งไม่กี่บาทครับ มันจะได้มาเยอะเลย เนี่ย พวกเนี้ยได้เป็น10ดอกเลยครับ แล้วขนาดมันจะแตกต่างกัน มันจะมีตั้งแต่ขนาดเล็ก ในถุงเนี่ยเห็นไหม ผมซื้อมาเป็นชุดเลยครับ ดอกสว่านถ้าคุณจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อแบบนี้ นี่มันจะมีตั้งแต่ไซส์เล็กมีเล็กกว่านี้อีก เนี่ยมันอยู่ในถุงเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู ผมชอบใช้มันมากเลย ดอกสว่านพวกเนี้ยผมก็เก็บใส่ถุงไว้กันมันหาย เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ นี่ครับ ก็คือมันจะมาเป็นชุดอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าดอกสว่านคุณซื้ออย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า ตรงก้านจับมันใหญ่ไง ก้านจับมันใหญ่ มันก็จะจับได้ดีกว่าเนี่ย ไม่แพงครับพวกนี้ถูกชุดหนึ่งไม่ถึง100นะ แล้วก็เจาะงานได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นดอกแบบนี้ที่ผมบอก ดอกเจดีเขาเรียกดอกเจดีอันนี้เจาะเหล็กได้ด้วยนะ ผมเห็นฝรั่งเอามาเจาะเหล็กแต่ว่าเหล็กบางๆนะ เหล็กอลูมิเนียมเนี่ย แต่ว่าผมก็ไม่ได้มาเจาะอะไรงานหนักขนาดนั้น เนี่ยผมชอบเอาพวกนี้มาขยายรู เจาะตั้งแต่รูเล็กเลย ยาวไปจนรูใหญ่เลย สะดวกครับตัวนี้ เพราะว่างานส่วนใหญ่ของผมคือมันเป็นเจาะพลาสติกไง ก็เลยซื้อแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ โอเคนะ รีวิวก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ เทียบกันสว่านราคาถูกกับราคาแพง ข้อแตกต่างมันเป็นประมาณไหน แต่ถ้าผมแนะนำให้ซื้อดีๆไปเลยครับ เช่นตัวนี้ไปเลย OSUKA ไปเลยครับ ใช้งานเจ็บแล้วก็จบไปเลยครับ เพราะว่า อะไหล่มันมีขายเพียบครับ พวกนี้ซ่อมได้หมดครับ ถ้ามันพังแบตเตอรี่มีเปลี่ยนครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนไส้ก็ได้ มอเตอร์ก็เปลี่ยนได้ครับ มอเตอร์ก็มีเปลี่ยน ถึงมันจะพังก็เปลี่ยนได้ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ พังก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน แบตเตอรี่ก็มีเปลี่ยน มอเตอร์ก็มีเปลี่ยน ทั้งคู่ซ่อมได้ทั้งคู่ครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดี